ตัวของ carbon plate
อันนี้ถ่ายใหม่เรื่องของ O-ring ได้ไหมไม่อยากให้พูดเรื่อง O-ring
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของซีนอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารกติการุ่น Stock Class นะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราได้อัปเดตข่าว Stock Class กันนะครับ ก็บอกไว้ว่าถ้ามีอัปเดตเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมกับพี่อู๋ก็จะกลับมา
ก็กลับมาเจอกัน
เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ตอนนี้ได้มีการอัปเดตแล้วใช่ไหมพี่อู๋ จากเมื่อปีที่แล้วในวันที่ 23 พฤศจิกามีประกาศออกมาเลยในงาน B-MAX GP World 2025 นะครับ เป็นงานชิงแชมป์โลก ในวันนั้นก็จะมีประกาศออกมาว่ากติกามันจะมีอัปเดต เขาประกาศวันนั้นเลยไหมพี่อู๋
ก็ต้องเล่าก่อนว่าในงาน B-MAX GP World ซึ่งก็เหมือนเป็นงานชิงแชมป์โลก B-MAX ก็ คณะกรรมการเขาก็มีเปิดสไลด์อันนึงเพื่อเรียกเสียงฮือฮาขึ้นมาเขาก็บอกว่า
ว่า อ๋อเดี๋ยวมีการ
รวมกติกากันระหว่าง Stock Class กับ B-MAX เข้าด้วยกันทั้ง2รุ่นเนี่ยกติกาเหมือนที่เรารู้กันมันค่อนข้างขี่กันอยู่มันสร้างความสับสนให้กับคนเล่นจะไปยังไงดีพอมันรวมกันก็ทำให้ทิศทางมันเข้าใจง่ายขึ้นแต่ก็ยังไม่ประกาศรายละเอียดว่าอะไรยังไงครับ
คือจั่วหัวมาลอยๆเลยว่าเอ้ยมีการรวมกันแน่นอน แล้วก็จบเลยวันที่ 23 พฤศจิกาถือว่าเปิดหัวได้ดี
ก็เรียกเสียงฮือฮานะครับ
ใช่ ถัดมารอไม่นานเลยวันที่ 17 ธันวานะครับ ก็มีการประกาศกติกาออกมาทาง Tamiya Official Japan แล้วก็ B-MAX GP ก็อัปเดตร่วมกัน
ก็มีรายละเอียดออกมาในเว็บไซต์ทั้ง Tamiya Japan Official แล้วก็ที่หน้าเว็บของ B-MAX เองว่ามีการอัปเดตเวอร์ชัน
B-Max
4.0s ส่วนของสต็อกก็ลิงก์เดิมมีการอัปเดตเพิ่มเติม ก็เดี๋ยวจะลงลิงก์แล้วก็ลงตัวไฟล์ PDF ที่ผมได้แปลเป็นภาษาไทยไว้ครับเพื่อที่ได้ศึกษามีรายละเอียดต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ ก็ให้ยึดของทางสต็อก ของ Tamiya Official เป็นหลัก
เป็นหลักก่อน
ของ B-MAX เขาบอกว่าเขาเพิ่มจากตรงนั้นมา นิดนึงก็จะมีสิ่งที่ต่างกันอยู่นิดหน่อย
ครับแต่โดยหลักอะมันเหมือนกัน
ครับแต่ว่า 90% 95% ถือว่าเหมือนกันถ้าไปดูในกติกาของ B-MAX 4.0s
ครับ
จะมีข้อระบุที่ชัดเจนกว่า
แล้วพี่แบบ recap สรุปเร็วๆให้หน่อยว่ามัน คีมคืออะไร
คือถ้าดูจากกติกา2ตัวนี้ต้องบอกว่าสต็อกปรับเข้าหาทาง B-MAX มากกว่า
ตอนนี้มันเป็นแบบ ที่มาที่ไปนะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าทั้งสองรุ่นนะมันมีแข่งอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้มันมีแข่งอะไรบ้างพี่
ถ้าเป็น Stock Class ก็คือ Tamiya Japan Official เขาก็ จริงๆเริ่มแข่งแล้วปีนี้ นะครับตั้งแต่มกราถึงมิถุนาเขาจะแข่งเดือนเว้นเดือนสลับกับ Station Challenge ก็คือแข่ง รุ่นสากลปกติเขาก็ให้มกราเนี่ยแข่งสต็อกที่ร้านกุมภาก็ค่อยไปแข่งไอตัวกติกาสากล
เป็น
ครับก็ถ้าเกิดว่าสต็อกก็มีแข่งที่ร้านในเครือที่ทามิยาเขา ทำไว้
ครับ ก็คือ dealer ของที่ญี่ปุ่นนั่นแหละเป็นผู้จัด
ครับแล้วก็
ครับโดยออกกติกามาเป็นแบบเป็น ให้ยึดกฎในกฎเดียวกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีกฎแบบแข่งนู่นแข่งนี่เปะปะใช่ไหม
เขาก็ผลักดันให้ร้านที่ อยู่กับ Official
อืมใช่
จัด นะแล้วก็รวมไปถึง Asia Challenge ในฟิลิปปินส์ด้วยก็มีการโพสต์ว่าเขาจะเอากฎสต็อกอันใหม่เนี่ยไป adapt ใช้กับการแข่ง
อืม สยามทามิยา
ใช่ทางทามิย่าก็ใช้กฎสต็อก
ก็มาปรับใช้
จากตามบริษัทแม่เนาะ
ครับผม อือฮึอันนี้คือในหมวดของ Stock Class นะ
ในหมวดของสต็อก B-MAX ก็ยังมีแข่ง
อ่า
B-MAX ร้านต่างๆก็มีแข่ง B-MAX นะอย่าง EDM ก็มี
อืม
B-MAX Night อะไรเงี้ยร้าน DK อะไรเงี้ยเพราะการจัดรุ่น
อืม
B-MAX เขาไม่ได้เรียกว่ารุ่นสต็อกนะเพราะว่า
อืม
มันมีตัวตนของมันนะซึ่งกติกาก็จะต่างกันเล็กน้อยแล้วก็
อืม อืม
B-MAX ก็มีจัดที่ร้านที่เขาจัด B-MAX มีงาน B-MAX GP World ที่จัด ชิงแชมป์โลก B-MAX
อือฮึ
สิ้นปีประมาณนี้ที่มีจัดแข่ง
มองเป็นภาพแบบ ภาพใหญ่ๆนะก็เป็นแบบ Official ก็จะใช้เป็นสต็อกแล้วก็แต่ B-MAX ก็มีอีกหัวหนึ่งเหมือนกันอีกก้อนหนึ่งก็เป็น B-MAX อีกก้อนหนึ่งเลย
ใช่ ก็จะเป็นอีกกึ่งที่ไม่ใช่ Official แล้วกันก็เป็นเอกชน
ครับ พอหลังวันที่ 17 ธันวานะเขาออกรายละเอียดมาคราวเนี้ยวันที่ 19 ธันวาก็เริ่มมีไลฟ์เพราะว่า พอออกไปมันก็จะมีแบบ
คำถาม
question question ว่าอะไร
ว่า จากตัวหนังสือตีความยังไงก็ทางฟอนลาโบเขาก็มีไลฟ์กับทาง
อืม อืม ทามิยา
committee เขาแล้วก็ดึงทาง MC จากทางทามิยามาอธิบายด้วยครับ
อืม
กันนี้เขาก็ มาอธิบายแล้วก็ตอบข้อสงสัยแต่ละข้อเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีอธิบายด้วยเหมือนกันว่าในเรื่องของที่เป็นคำถามมากเลยก็คือเรื่องของระบบตัวตบ
อืม อืมใช่
ครับว่าแบบไหนคือได้ไม่ได้
ครับต่อไปก็จะเป็นเข้าเรื่องรายละเอียดของกฎนะครับ กฎนะครับมันจะมีหลักๆที่ยังคงเดิมอยู่แล้วก็มีกฎใหม่ที่เพิ่มเติมและกฎเก่าที่ปรับเปลี่ยนเราคงจะพูดเรื่องกฎที่มันปรับเปลี่ยนไปแล้วก็พวกเมนสำคัญๆนะครับว่า
ครับ
อะไรที่มันปรับเปลี่ยนไปบ้าง
เราดู กฎเดิมในส่วนของการดัดแปลงครับก็จะมี9ข้อเนาะมันมีเพิ่มมาข้อ10แล้วข้อ 11ข้อ10ก็คือห้ามใส่แบตเตอรี่กลับด้านละ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่มีรถที่เอามากลับด้านละ
อืมไม่มีรถแบบ กลับหัววิ่งแล้ว
ใช่ก็คุม
เออ FM
กำเนิดไอ้ตรงนั้นไป
ทุกประตูกลับด้านไม่มีละ
ใช่เพ
อืม
ราะว่า B-MAX ทำไม่ได้แล้วก็เพื่อคงความเรียบง่ายครับ
อืม
แล้วก็ข้อ11ก็คือไม่อนุญาตให้พวกแผ่นเพลทต่างๆขยับได้ก็คือต้องยึดตายนะแผ่นเพลทที่ว่าก็คือเป็นพวกนี่ครับ
อืม
คาร์บอน FRP อลูมิเนียมอะไรเนี้ยรวมไปถึงแผ่นหลายๆอย่างที่เป็นลักษณะแผ่นเพลท
ครับ
ก็จะต้องยึดไม่ให้ขยับครับเพราะฉะนั้นตบแบบเดิมเนี่ยมันจะทำไม่ได้ละ
อืม
ก็จะต้องหา Item ตัวอื่นที่มันขยับได้เพื่อมาทำตบเนาะเพราะว่าจุดประสงค์ของการทำตบก็คือเราต้องการตัวที่ขยับได้ตามหลักคานดีดคานงัดเพื่อเอามาสลายแรงปะทะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น2ข้อที่ทำให้ แนวทางการแต่งเปลี่ยนไปครับ
ครับก็คือหลักก็คือยึดตายทั้งหมดนั่นแหละไอตัวที่มันขยับได้ก็ยึดตายเหมือนกันแต่ว่ามันแค่ขยับได้
ก็จะมี
<laughs> โดยระบบมัน
บาง item ที่อนุญาตให้ใช้ก็ต้องบอกเป็น item ที่มันขยับได้อยู่แล้วด้วยกลไกของมันเนาะ
ใช่ก็
อย่างที่เห็นก็คือไอ้ตัวนี้ เป็น shaft stopper เนาะซึ่ง
ใช้กันบ่อย
มันสามารถขยับได้
อืมก็คือล็อกตายนั่นแหละแต่ว่ามันขยับได้
หรือว่า ล็อกตาย หรือว่าเบรก MS
ใช
ก็
่
มันขยับได้นะเพราะมันมีเหลี่ยมของมัน
อืมอืม
หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันดีตบตูดเพราะมันเป็น
อืม
ball link ไอตัว ball link ก็คือขยับได้
อ่า อืม
ก็จะให้3
ครับ
item นี้ที่สามารถใส่แล้วก็ขยับได้แล้วก็คนก็เอามาทำเป็นตัวตบ ของสต็อก รุ่นกติกาใหม่ครับก็จะเริ่มเห็นตาม
อืม
IG ตาม Twitter ตาม X ว่ามีคนญี่ปุ่นเริ่มเอามาทำหรือแม้กระทั่งในไทยเองก็มีคนที่ทำให้มันขยับได้โดยใช้
ครับ
item เหล่านี้
เริ่มมีไอเดียแบบใหม่ๆแล้วมาแล้วจากกฎใหม่ๆที่ออกมานะครับ
ใช่
ครับแล้วไอตัวที่เป็นแบบตัวปรับองศาผมเห็นอยู่เหมือนกันแดงๆ
ตัวนี้ไม้แดง
เนี่ยเหมือนตัวเนี้ย ใช่อันนี้ใช้ได้ไหม
ไม้แดงปรับองศาใช้ได้
อืม
ใช้ได้เนื่องจากว่ามันเป็น item ที่เป็นลักษณะเป็นแท่งยาวๆที่ flexible คนก็เลยเอามาทำเป็น เหมือนตุ้ม damper แต่ว่าต้องล็อกตายนะไม่ให้มันขยับ
อืม มันก็คือล็อกตายนั่นแหละ
ล็อกตายแต่ว่าด้วยความที่ว่า
แต่วัสดุมันอ่อน
มันวัสดุมัน flex ก็เลย
อ่า
ทำได้แต่ต้องล็อกตาย
อืม ไอเดียดีนะ อืม
ดีเปล่าไม่รู้ไม่ได้ลองวิ่ง
ครับแล้ว
เรียกว่า ball link
อย่าง ไอตัว ball link เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าล็อกตายแต่ว่าด้วยวิธีแบบเนี้ยมันใช้ได้ไหมครับพี่อู
ไม่ได้ อันนี้ถือว่ามันขยับได้ เขาใช้คำศัพท์ว่า wobbly ซึ่งแปลว่าถ้าแปลในไทยก็เรียกว่าโยกเยกแล้วกัน
อืม
เนี่ยมันโยก ขวาซ้ายขวาได้ แสดงว่าแบบนี้ไม่ผ่าน
อืม อือฮึ
คุณต้องไปหาท่าอื่นที่มันไม่โยกขนาดนี้ ไม่โยกแบบนี้
อาจจะต้องหาแบบ
มันไม่หลุดนะ มันแข็งแรง แต่ว่า
ตัวล็อกอะไรบางอย่าง
ก็ไม่จริงๆต้องสลับตัวนี้มาเป็นแนวตั้ง อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆว่าถ้ามันโยกแบบนี้คือไม่ได้
อ่า ซึ่งไอตัวเนี้ยในกฎกติกามันก็คือยึดตายเหมือนกันเนี่ยมันยึดตายหมดเลย ยึดแข็งหมดเลยแต่ว่า
แต่กรรมการเขาเช็คดูแล้ว
พอประกอบแล้วมันเฟลกโดยการโยกเยกแบบเนี้ย
มันโยกเยกก็ถือว่าไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ครับ
เนี่ยนะให้ดู
ไม่ได้
อย่างเงี้ยไม่ได้นะถึงแม้จะติดตายก็เถอะ ครับ
ก็อันนี้ตัวอย่างอันนี้ที่ล็อกแล้วก็ไม่ขยับก็คืออันนี้
อืม
ก็ไม่โยก ไม่โยก
เวลาเช็คอะครับ เขาก็จะเช็คแบบ
จับสองมือจับสองมือ
จับสองมือโยก
เนี่ยมันไม่ไป
อืม
ถ้าเทียบกับอันนี้เนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
เห็นไหม
ซึ่ง
อันนี้แน่นแน่นปักเลย
ใช่
ถ้าแบบเนี้ย
ได้
เป็นการล็อกตายทั้งหมดนะครับที่มันขยับที่มันขยับได้เพราะว่ามันมี
แน่นหนา ขยับเพราะตัว mechanic ของ part มั
ถูกต้อง
นขยับได้ประมาณนี้
ครับก็
เคลียร์ในเรื่องของตัวตบที่ทำได้ไม่ได้
ชุดตบ เราว่าอันนี้มันค่อนข้าง เคลียร์แล้วนะคือคอนเซปต์คือยึดตายนั่นแหละโดยที่ไม่โยกเยก ผิดแกนมันอ่ะ มันควรขยับในแกนมัน
ทีนี้ใน Q&A ก็มีการอัปเดตเพิ่มมาด้วยให้มันชัดเจนขึ้นมีทั้งข้อที่แต่ก่อนทำได้ปัจจุบันทำไม่ได้แล้วก็มีข้อที่เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละข้อนะไฮไลท์เฉพาะข้อที่มีการเพิ่มหรือมีการปรับแล้วกันเนาะเพราะว่าข้อเดิมๆแล้วก็พูดไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะมีลงคลิปลงลิงก์เอกสารที่ผมแปลภาษาไทยในบริบทของนักแข่งที่เป็นภาษาไทยเข้าใจง่าย
อือฮึ แบบแปลแบบรู้เรื่องอ่ะภาษามนุษย์อ่ะ ครับ
ก็เริ่มจากอะไรนะ
เขาบอกว่า
มา ดูจากหมวดก่อน
หม
body
วดมอเตอร์จริงๆอ่ะไม่ได้มีอัปเดตอะไรทุกอย่างยังเหมือนเดิมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นหมวด
ไม่ได้มีอัปเดต
body เขามีคำถามว่าหากคนขับหลุดระหว่างวิ่งจะถูกตัดสิทธิ์ไหม
แต่ก่อนตก
แต่ก่อนตก
แต่ตอนนี้ถือว่าได้
ได้ละก็คือ
แล้ว คนขับกระเด็นหมีกระเด็น
<laughs> นกหมูหมากาไก่กระเด็น
ครับ รวมไปถึงปีกด้วยแล้วก็ปีกไม่ต้องใส่ก็ได้หรือถ้าปีกหลุดก็ไม่ตกรอบ
อ่า อ่า ปีกของ body ใช่ไหม
ปีกของ body ใช่
อ๋อโอเคนั้นก็เคลียร์นะจุดนี้
ก็ถือว่ามือใหม่เนอะ
ครับโอเคปีกก็ได้เหมือนกันโอเคสามารถเหลือส่วนขอบเกินของ body โพลีคาร์บอเนตได้ไหม
body โพลีคาร์บอเนตต้องตัดตามรอยประตามคู่มือ
อืม
บางคนถ้าเป็นรุ่น open แล้วจะเหลือ skirt ใช่ไหม
อืม
ซึ่งมันอยู่นอกเขต
ครับ
ของ body เดิมก็จะไม่ให้หรือบางคนไปสร้างปีกข้างหลังเพิ่มเพราะว่าตัดเผื่อก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
body ใสโพลีคาร์บอเนตก็ตัดตามเส้นขอบของ body ครับ
ตัดตามรอยเท่านั้น
ตัดตามรอยฮะไม่ให้ไม่ตัด
เท่านั้นห้าม
เกิน
ห้ามอืม
อันนี้ก็เพิ่มเข้ามาครับ
ครับ โอเคในหมวด body หมดแล้วนะแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องโครงและเชสซีนะเขาบอกว่า เชสซีเนี่ยสามารถ กลับเชสซีวิ่งได้ไหม
ไม่ได้แล้วแต่ก่อนหน้านี้
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ
ได้
อืมครับแล้วก็
ก็ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
แล้วตัว body เองเนี่ยที่เป็นพลาสติกเนี่ย เรา taper รูได้ไหม
แต่ก่อนไม่ได้
ตอนนี้
ตอนนี้ได้
ได้แล้ว
เพราะ B-MAX ทำได้
อืม
ต้องเท้าความก่อนว่าทำไมผู้เล่น B-MAX ถึงอยากทำ taper บนชัสซีเพราะว่าปกติเวลาเราจะยึดกันชนใช่ไหมเราก็ยึดมาจากข้างล่างขึ้นมา
ใช่ติดหัวน็อต
ซึ่งเราอยากจะใช้เบรกติดที่อื่น
อืม
ซึ่งมันก็จะไปติดหัวน็อตถ้าเราไม่ทำ taper มันก็เป็นการเปิดให้คนใช้ไม้อื่นมาทำเบรก
อืม
แล้วรูไม่ตรงกับตัวยึดกันชนได้ไหมคนก็จะไป
อืม
taper ตรงข้างล่าง
อืม
เพื่อไม่ให้หัวน็อตมันไปขี่ กฎข้อนี้ก็เลยเปิด
อืม
ขึ้นมา
ควรเปิด <chuckles> หลากหลายหน่อย
ก็ถือว่า อยู่ในจุดที่ทำให้การเล่นสนุกขึ้น
ใช่ใช่
ครับ
เซตเบรกได้ง่ายขึ้นนะผมว่าได้หนังใจมากขึ้นไม่ต้องติดนู่นติดนี่นะครับ
ใช่
ในส่วนของโครงนะครับก็จะมีอัปเดตประมาณนี้นะครับ
ข้อเดียวครับ
ในส่วนของแบริ่งนะครับก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิม เรื่องยางแล้วก็ล้อนะครับ ตัวยางสามารถตัดหรือแบบขัดแต่งได้ไหม
อันนี้ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ข้อนี้ไม่มีเขียนไว้แต่ก็รู้กันตอนนี้ก็เลยระบุให้ชัดไปเลยว่าห้ามเจียยางห้ามขัดยาง
อืม
แล้วก็ยางห้ามสึกเกิน1มิลลิเมตร
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ายางใครวิ่งนานๆหรือมีคนไปเจียมาแล้วมันดูเล็กผิดปกติ กรรมการอาจจะขอเอาเวอร์เนียวัดอย่างล้อเนี่ย26นะถ้าเกิดว่ามันเล็ก
อืม อืม
กว่า 25เนี่ย
เหลือ อืม
ก็น่าจะมีประเด็นไม่ผ่านเพราะถือว่า
ครับ
มันเป็นการดัดแปลงมันคือการดัดแปลงไปแล้ว
มันแปลกๆแล้ว ใช่
ใช่
มันค่อนข้างลงมาได้25เนี่ยยากมาก
ใช่
นะครับ แล้วก็ roller ก็ไม่ได้มีอัปเดตนะ roller ก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับก็ลองดูในกฎกติกาดูคราวนี้จะมีเรื่อง FRP Carbon Plate นะครับ ก็เขาบอกว่า ส่วนนี้มีปรับเปลี่ยนนะครับสามารถติดตั้งเพจแบบหลวมให้ขยับได้หรือเปล่าแบบหลวมก็คือติดแบบไม่ได้ติดตายอ่ะติดให้มันขยับได้อ่ะอันนี้ทำได้ไหม
ซึ่งสมัยก่อนทำได้มันก็เลยกำเนิดตัวตบ ตัวนี้ขึ้นมา
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าไอ้พวกเราเนี้ยต้องยึดตาย ต้องยึดตายเพราะฉะนั้นมันก็เลยกำเนิด
แบบนี้ไม่ได้นะ อืม
ก็คือตบแบบเดิมก็จะใช้ไม่ได้เพราะว่าข้อนี้มันมีการเปลี่ยนให้ต้องยึดตาย
อืม
ถ้าอยากให้มันขยับได้คุณต้องไปใช้ไอเทมที่ว่ามาที่มันสามารถขยับได้โดย พื้นฐานของมัน
ถัดมาก็จะเป็นของในส่วนตุ้มหรือ Mass Damper นะครับมีปรับเปลี่ยน อัปเดตนิดนึงในส่วนหาก ball link Mass Damper หลุดระหว่างวิ่งจะถูกตัดสิทธิ์ไหม
ไม่ตัด ไม่ตัดคือ
สมมุติว่าวิ่งอยู่แล้ว
ไม่ตัดอยู่ละ
<laughs> ไอตัวนี้กระเจิงปึ้ม
คือไอ้ตบข้างหลังอ่ะ
อืม
ถ้ากระโดดแรงๆมันชอบหลุดบางคนก็จะเอายางมาหุ้มไว้ไม่ให้มันหลุดเนาะแต่ถ้ามันหลุดจริงๆเขาก็เขียนระบุว่าไม่มีปัญหาเนาะจริงๆหลุดก็ไม่ตกอยู่ละ
อืม อืม ใช่
ครับอันนี้เขาแค่ระบุลงไปให้มันชัดเจนขึ้นว่าหลุดก็ไม่เป็นไรนะหลุดก็ไม่ตก ครับ
อืมครับ
แต่ว่าก็ให้เซตด้วยความระวังเนาะอย่าใส่ตุ้มหนักเกินถ้าใส่ตุ้มหนักต้องมีไม้ไอติมบังไม่ให้มันเกินจุด
อืม มันฟาดหลุด
หรือเอายางท่อยางมา
อืม
หุ้มมันไว้ให้มันชนท่อยางแล้วก็จะช่วยไม่ให้บอลลิงกระเด็น
อ่าครับ
ครับ
ก็เคลียร์ ครับแล้วก็หมวดอื่นๆนะครับสามารถใช้กาวหรือสารเคมี ยึดเพื่อ ตรึงเฟืองเข้ากับเพลาได้หรือไม่
ทำได้ คือจริงๆทำได้อยู่แล้ว
ใช้ กาวแบบยึดเฟืองไว้เพื่อไม่ให้เฟืองมันรูดใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็คือทำได้อยู่แล้วเขาเขียนระบุให้มันชัดเจนขึ้น
อืม อืม
ครับ
ครับ ก็ในหมวดกติกาที่มีอัปเดตนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วน รายละเอียดที่มันเป็นพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราพี่อู๋จะแปะลิงก์ใน description ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แปลไทยไว้หมดแล้ว ซึ่งค่อนข้างเคลียร์นะครับ ก็ในหมวดของกฎ Stock Class มีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่อู๋
ก็คิดว่าอาจจะมีการปรับอีกแต่ว่าดูจากทิศทางแล้วเป็นทิศทางอันดีที่ทั้งสองรุ่นน่ะมัน หาทางบรรจบกันได้ ครับ
อืม
ก็ต้องดูต่อไปนะในอนาคตว่า มันจะมีการปรับเปลี่ยนอีกหรือเปล่าเพราะว่าพอมัน open มากๆแล้วมันทำอะไรที่มัน
อืม
หลุดกรอบไปเขาก็จะมีการออกข้อบังคับเพิ่มเติมมาเพื่อปรับปรุงหรือ
อืม อืม
มันอาจจะนำไปสู่การมี item ใหม่ๆก็ได้จากการที่นักแข่งพลิกแพลงครับ
item ใหม่ๆขายใช่ไหม
ใช่คิดว่า
อาจจะมีตบสำเร็จรูปขาย
ต้องบอกว่าไอ้ตบตูดเนี่ย
<laughs>
มันเป็น item ที่มาจาก
อืม
นักแข่งดัดแปลงเองแต่ก่อนเอาไม้ไอติมมาตัดครึ่งเนาะแล้วก็ใส่ตุ้มเหลี่ยมเป็นตบตูดฮิตมากช่วงประมาณปี
อืม อืม อืม
2014-15
อืมอืม
ทามิยะก็เลยทำขายเองซะเลยเป็นตบตูดบอลลิงก์
อืม อืม
ซึ่งมองว่าเดี๋ยวต่อไปถ้า ระบบตบมันนิยมทามิยะ ต้องทำ item ออกมา
อะไรสักอย่างแหละอืมใช่
แน่นอนไม่แบนก็ทำ item ออกมาขาย
อืมอืม
ก็ดูกันไปว่าจะเป็นทิศทางไหนเนาะครับ
อืมครับก็ถือว่า เป็นภาพรวมถือว่าเป็นทิศทางที่ดีผมคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ กฎก็ รัดกุมมากขึ้นนะครับ
ใช่
แล้วก็คิดว่า พอรัดกุมมากขึ้นมันจะไปใน standard เดียวกันแล้วผมว่า ในความแบบดราม่าจะน้อยลงเพราะทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้นแล้วครับ
ที่ชอบอย่างหนึ่งคือแต่ก่อนทุกประเทศจะมีรุ่นสต็อกรุ่นย่อยเนาะเขาจะมีแล้วแต่ชื่อเรียกนะอย่างที่เกาหลีก็ได้รุ่น Advanced Class อะไรเงี้ยอย่างบ้านเราเรียกว่าสต็อกอะไรเงี้ยซึ่
อ่า advance อืม standard
งมันจะไม่เหมือนกันทั้งประเทศ
<laughs> ใช่
ไม่เหมือนกันทั้งทุกประเทศพอ
ใช่
ทามิยาญี่ปุ่นมาสร้างกติการุ่นนี้เองก็คิดว่าจะเหมือนกันทุกที่ละแล้วก็ไปเล่นได้อย่างสบายใจ
อืมอืม อืม
ครับ
ครับผมว่า เป็น move ที่ดีสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตกติกา Stock Class นะครับสำหรับอย่างน้อยๆก็ใช้ในปีนี้หรือถ้ามีอัปเดตยังไงผมกับพี่อู๋ก็จะมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งอาจจะเป็น B-MAX 5.0 6.0 7.0 ครับได้ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมกับพี่อู๋ ขอลาไปแข่งก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเจอกันหน้าสัปดาห์นี้ครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ